สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมเรามาถึงวัดป่าเวียงสวรรค์แล้วนะคะ แม่ตะวันได้ถ่ายคลิปการเดินทางมาเดี๋ยวจะทยอยลงในช่อง YouTube กับช่อง TikTok นะคะ เพราะนั้นถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้บรรยากาศตั้งแต่เช้าออกจากที่พักนะคะ ออกจากที่พักมาที่กาดตลาดบ้านใหม่ เราซื้ออาหารซื้อดอกไม้ดอกไม้ลงมาด้วยดอกไม้ นะคะ ซื้ออาหารซื้อผลไม้ทุกอย่างเพื่อที่จะมาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะฉันเวลา8 โมงท่านจะเดินลงไปถึงหมู่บ้านข้างล่าง ถึงตลาดข้างล่างที่แม่ตะวันถ่ายมาตั้งแต่คลิปแรก แต่คลิปนี้ตัดเอามาลงก่อน เสียงที่ได้ยินนั่นคือเสียง ทำอะไรบางอย่างอยู่บนศาลายังไม่ได้ขึ้นไปดูนะคะ อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ เสียงแม่ตะวันอาจจะไม่ค่อยได้ยิน เมื่อคืนนี้ที่มันมืดๆน่ะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศคือถามว่า ไฟฟ้าจะเข้ามาถึงไม่ถึงค่ะ เพราะว่าอยู่กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แต่หลวงพ่อไม่รับนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้อึกกระทึกนะคะ ว่าหลวงพ่อเป็นนักปฏิบัตินะคะ คือหลวงพ่อนี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อประสิทธิ์นะคะ หลวงพ่อประสิทธิ์นี่คือเป็นผู้ที่ส่งท่านมาที่นี่นะคะ แล้ว ท่านอยู่กับหลวงพ่อประสิทธิ์2 พรรษาหลวงพ่อประสิทธิ์ก็ส่งท่านออกเลย ท่านเป็นพระครูบาอาจารย์ที่ไม่ค่อยพูดค่ะนะคะ ไม่ค่อยพูด แต่กับแม่ตะวันท่านจะพูดทุกๆอย่างอยู่นะคะ คือคุยทุกอย่าง แล้วก็ครั้งนี้ที่เราเดินทางขึ้นมาก็เรื่องของหลวงพ่อที่ท่านจะเตรียมละสังขารนะคะ คือท่านจะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ที่ท่านเรียกด่วนนะคะ มาปรึกษามาคุย อันนี้คือที่เรามองเห็นนั่นคือที่ แม่ตะวันสร้างพระพุทธเจ้าหยกขาวมณีทำด้วยหยกก้อนเดียวนะคะ อันนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอีกทีนึง แต่ว่าวิหารเนี่ย ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จ ครอบไว้ เดี๋ยวเราก็อาจจะได้มีโอกาสได้ทำต่อไป อันนี้ค่ะดูบรรยากาศรอบๆเมื่อปี 2552 แม่ตะวันมาประดิษฐานพระหยกวันที่ 21 22 นะคะเสาร์อาทิตย์ คนอยู่ตามบริเวณต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยค่ะ คนเข้ามาในบริเวณนี้ประมาณ1,000 กว่าคนนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าได้ ไฟโซลาร์เซลล์มาแม่ตะวันอยากจะติดตรงนี้ค่ะ เสาต้นนี้เป็นทางเดินแล้วก็เป็นทางเดินจงกรมของหลวงพ่อด้วยทางฝั่งโน้นนะคะ แต่สำหรับหลวงพ่อแล้วท่านไม่ได้สนใจเรื่องไฟเท่าไหร่ อะไรที่ท่านสามารถทำได้ด้วยตนเอง หลวงพ่อจะทำเองนะคะ กวาดตาดกวาดลานวัดหลวงพ่อทำเองค่ะ ท่านอยู่องค์เดียวนะคะ พระส่วนใหญ่อยู่กับหลวงพ่อไม่ได้เพราะหลวงพ่อหนึ่งขยันนะคะสองหลวงพ่อรู้หมดอะค่ะ แต่หลวงพ่อไม่ค่อยพูดนะคะ ก็คือถ้ามาทำมาเล่นของหรือมาทำอะไรเงี้ยหลวงพ่อท่านจะไม่ให้อยู่วัดนะคะท่านให้ปฏิบัติอย่างเดียว แล้วก็ อะไรที่มันเบียดเบียนญาติโยมหลวงพ่อไม่รับเลยนะคะ ญาติโยมนี้จะต้องเป็นคนที่เข้าใจในธรรมเข้าใจในข้อวัดเข้าใจในเรื่องของศีลศีลวัตรนะคะหลวงพ่อถึงจะไว้วางใจให้ทำนู่นทำนี่แล้วก็มาประวารณาให้ถูกต้องนะคะหลวงพ่อท่านถึงจะให้ทำนะคะเพราะฉะนั้น หลวงพ่อท่านจะไม่เอาเขาจะถวายรถก็ต้องหลายคันก็หลวงพ่อก็ไม่รับเช่นกันนะคะเนี่ยค่ะพอติดต้นเสานั้นต้นหนึ่งแม่ตะวันก็อยากจะมาติดที่ตรงศาลาที่นี่อีกที่หนึ่งอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถวายพระทหารหลวงพ่อแล้วนะคะแล้วแม่ตะวันก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเรื่อยๆค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะคนละ5 บาท10 บาทค่ะเราจะได้ดำรงพระพุทธศาสนาให้ยาวนานนะคะ